ลองแห้ง ลอง ขึ้นน่ะ ลองขึ้นน่ะ เวลาลองเพลงเจ้
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต
ขึ้นน่ะ
ซี แอนอีผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ล็อกก่อนนี่ตกเบิ้ง
ยอดขายอันดับหนึ่งห้าปีซ้อน
ใส่ล็อกก่อนใส่ล็อกก่อน บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ล็อกก่อนเบิ้ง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  ลองเพลงด้วย
เอาละพี่น้องต้องไปทุกคน
ลองเพลง ลองเพลงก่อน
ตอนนี้ครับผมพอเวลาที่ทุกคนเนี่ยถาเบิ่งกันแล้วครับผมคลิปนี้เป็นการประลองฝีมือเฮ็ดแนวคิด
ลองเพลงอยู่ล่ะ เออ ลองเพลง
ระหว่างมีสองครับ
ขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ
และการแข่งขันเที่ยวนี้
ลองเพลงเจ้ ลองเพลง
ตัดสินกันนั้นสามเมนูจากคำตัดสินของคณะกรรมการและชาวบ้านโกยเกินทุกคน กรรมการคนแรกอดีตผู้ใหญ่บ้านพลเอกบัน เป็นทั้งหัวของหมายเลขหนึ่งและขอบปูของหมายเลขสองผู้ใหญ่บ้านรับปากว่าตัดสินครั้งนี้ที่ใส่ความยุติธรรมที่สุด
บ้านตายเขาจะย้ายพอตายดูมันยกกันก็โดนหรอก
แค่ คนถัดมา และคนสุดท้ายอาแหวงผู้บ่าวสองซิม ผู้บ่าวมา เป็นอาแหวงโชคดีเก้ ตอนนี้การแนะนำคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปจะเป็นผู้เข้าแข่งขันครับ ทีมแรกเลยดีกว่าครับเป็นแชมป์โคกเล็กสี่ปีซ้อนครับผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไม่ไงฟ้า ธรรมดานะที่มีที่การเปิดตัวแล้วหมดธรรมดา เอาครับเชิญที่หนึ่งประจำตำแหน่งเลยเชิญครับครับ ไปเทียมที่สองครับผมลูกไผ่ปุกเครื่องรถรถหอนเลย คุณหนู
เอ้ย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  ร้องเพลงร้องดังๆร้องดังๆ
ที่ไปหาดำ ไปหาเรื่องเขา
เริ่มการแข่งขันได้เลย เวลาเหลือ เวลาเหลือ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง การแข่งขันไป เวลาหมดแล้ว เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเมนูแรกจาก คือหมก
แม่เมนูแรก ก็บอกได้เลยว่า บ้านนี้ แม่ของลูกที่เป็นไง ลูกสะใภ้ที่บ่ได้
โอ้ ย พี่ตาบ่ได้คุยน้ำ โอ้ยฮ้อนเหี้ยหัวออกแล้ว <laughs> ลื่น
โอ้ยเป็นไงเชฟปั้น
ลื่น ลื่น
เชฟปั้นเนี่ยไม่ได้กลิ่นหอมหวนอย่างนี้มาโดนแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดอะไรมากเลยขอเชฟปั้น ทดสอบ เอาเอาชิมชิมเอาเอาเลย อืม ไม่กินเนี่ยใช่ไหมเออ เชฟปั้นว่า มันมันอร่อยมาก อร่อยอย่างนี้เชฟว่าให้คะแนนสักแปด หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนะ
อ้วน โอ้ร้องเพลงร้องอีกอ่ะร้องอีก อ่ะร้องร้องเพลงก่อนว้า เอ้ย โอ้โห โอ้พอแล้ว มันเสียงดังโพด
ยิ่งแซ่บ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าดูแล้วนะคะสำหรับคณะในการทานเนี่ยเดินมาเลยค่ะคิดได้ไงคะเนี่ย
เสียงดังแท้วะ ร้องเพลงสิครับ
โอ้ขอมือดีกว่าค่ะไม่ถนัดนะคะขอมือเผื่อมันมีรสชาติจัดๆมันจะได้กินกับมือพอดี
เปื่อย ยืน ยืนยืนลองลองเพลงกันลองอีกลอง เพื่อน ลองเพลงกันลองอีกกันลองลอง ลองลอง เออ ลองอีกกัน ลอง เออ
ไม่แล้วเป็นยังไง
สวยสวย
สวยเหนียวจ้ะ
สวยสวย
สลัดโคกอีเกิ้งค่ะ
ผู้ใดตัดให้ ยึดตัดผ่านเงาแท้
สลัดโคกอีเกิ้งเนี่ย ก็จะราดด้วยซอส
โอ้ลองเพลงสิครับ
บักนาว dressing ส่วนท็อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นปลาร้าตอนปลากระดี ซึ่งผิวหนังเนี่ยมันก็จะ burn นิดๆมีกลิ่นหอมๆขึ้นมานะคะ รับรองว่า
โอ้
อร่อยแน่นอน
ยึดตัดผ่านเงาแท้
น้ำแหละ
เออลองเพลงสิครับเออลองเพลง เพื่อนอ่ะลองเพลงอ่ะเพื่อนอ่ะ โอ้ลองเพลงสิครับ โอ้ คือลองดังไงวะโอ้แจ๋ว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  เออลองอีกด้วย ลองอีกด้วย
ต่อไปอาจารย์ถนัดได้นะจ๊ะเออก็ขอดูเมนูสลัดโคอีเกิลใช่ไหมจ๊ะ
ลองเพลงอีกลอง
ภาพนี้นะ
ลองอีก
อืม
ลอง
พอชิมไปแล้วเนี่ยระหว่างเคี้ยวนี่นะไอ้ระเบิดนะเตะหูดังกลิ่นโชยมาเลยอ่ะหูดังตื่นเลยนะ มันนัวอะไรขึ้นนี้อย่างนี้นะโอ้ย
ลองเพลงอีก
เออนี่เลย อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งสอง
อาจารย์ นะคะที่สิ่งนี้แซ่บไม่เหนียว
อืม ลองให้อีกลอง
ไหน
ไง ลองให้ก็ไหน ว้า ว้า เดี๋ยวตาลุกเบิด ตาลุกนะ ไว้ โอ้ยดุกัน ว้า ดีนะ ห้องแห้งๆเลย
ปตท ไม่หยุดสุดพลังเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย
เวลาห้อนเจ็บ
ปตทสุดพลังชีวิต
ตัวบักลาห้อน
เพื่ออนาคต
ตัวบักลาห้อน
โคลา
ลึกลึกอ่ะอ่ะยืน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 ลึกยืนนี่ยืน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 
ก็เปิดทุกสัมผัสหอมโคลาจะเต็ม มาก โคลา
ยกกับที่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี ยกกับที่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
รักเลยหลักกลางต้องโกแบบเซเว่นยอดขายอันดับหนึ่งในร้านขายยาทุกเช้าและก่อนนอนต้องซองนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมและส่วนประกอบสำคัญรวมเจ็ดชนิด โกแบบเซเว่นยอดขายอันดับหนึ่งในร้านขายยา
บัคกะบูอินเตอร์ส่งตรงละครแบบถูกลิขสิทธิ์จากช่อง เจ็ด เอช ดี ถึงหน้าจอคุณรับชมได้ทั่วโลกแบบต่อเนื่องไม่มีสะดุด
เลย เล็กแข้งของยาวได้เหยียบแม่ยังว่าแน่
ทั้งละครใหม่ที่กำลัง on air และละครดังที่คุณคิดถึงรวม
เด็กอยู่ใส่
ได้
มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันชั่วโมง
ขนมกัน
บ้านนี้ใส่ไว้
เต็มอิ่มทุกอารมณ์ไม่พลาดการติดตามดาราคนโปรดอีกต่อไปต้องที่บัคกะบูอินเตอร์เท่านั้นสมัครสมาชิก
คอยบางไงแล้วก็ไปหาเลี้ยงมันเขาไม่ได้ไหวอ่ะ
เด็กเงาวะ
วันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครหรือติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่แฟนเพจบัคกะบูอินเตอร์
แล้ว ตั้งแบบ
มันก็เสียกัน
เชียร์กับศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ช่อง เจ็ด เอช ดี และบักกะบูดอททีวีถ่ายทอดสดความสนุกถึงขอบจอสนามที่หนึ่ง วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติตุรกีร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันได้ที่
ด้วย
ร่วมเชียร์โดย โสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามีซิงค์มีแอลคานิทีนมีวิตามิน บี สอง